ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใดๆนะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเออเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือกสามกอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรง ให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังแอบหวงแอบห่วงคุณอยู่เงียบๆอ่าคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ สี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ยังมีไพ่แวดล้อมที่ดีอยู่ เอออัศวินดาบ อืม Knight of Swords สามดาบ Three of Swords อือหือไม่ต้องกลัวดาบนะครับ มี Death ด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัว Death เพราะว่ามี The Lovers มีคนหวงคนห่วงคุณมากกว่าสองคนนั้นเนี่ย มากกว่าหนึ่งถึงสองคนหรือสามคนด้วยซ้ำคุณกองที่หนึ่งใครกำลังหวงและห่วงคุณอยู่เงียบเงียบ <laughs> ต้องทายตรงๆตามหน้าไพ่เลยไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ รับฟังไว้เป็นข้อมูลนะครับ ดูดวงต้องดูอย่างเกิดประโยชน์อ่า สี่ดาบ ตอนนี้คุณมีความเครียดอยู่หรือไม่อย่างไรในความสัมพันธ์หรือหน้าที่การงานหรือบางท่านเรียนต่อศึกษาต่ออยู่ใดๆก็แล้วแต่อยู่ในช่วงพัฒนาตัวเองคุณกำลังเครียดเออทำวิจัยทำอะไรอยู่หรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะประมาณนี้เอาว่าเครียดกันแล้วกันเครียดจากสาเหตุใดๆมีคนห่วงคนหวงคุณอยู่อย่างน้อยหนึ่งสองสามคน คนที่หนึ่งที่ห่วงหวงคุณเงียบๆคือคนที่กำลังเข้ามาจีบคุณมิตรใหม่ใครก็แล้วแต่ที่กำลังพยายามเข้ามาหาคุณอยากได้หัวใจคุณอยากคบหาคุณเป็นคนใหม่ในชีวิตเข้ามาหวังพิชิตใจคุณคนนี้ยังหวงห่วงคุณอยู่เงียบๆอืมเพราะทำอะไรมากไม่ได้เขารู้ดีว่าถ้าออก action มากเกินไปมันจะน่าเกลียดคุณอาจจะไม่พอใจหรืออาจจะเลิกคบเขาหรืออาจจะเขี่ยเขาทิ้งก็ได้นี่คือคนที่หนึ่งนะคนที่หวงและห่วงคุณอยู่เงียบๆคนที่กำลังอยากได้ใจคุณอยากพิชิตใจคุณเป็นคนใหม่ที่เข้ามาจีบมาคุยมาเตาะมาอะไรก็แล้วแต่มาตีสนิทได้หมดคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา คนที่สอง แฟนเก่า กิ๊กเก่า เพื่อนเก่า คนคบคนคุยเก่า ใครก็แล้วแต่ที่เคยคุยเคยคบ แล้วเลิกร้างห่างกันไปแล้ว เออ อย่าเพิ่งหัวร้อนฟังก่อน ฟังให้จบก่อน เขามาดีเขาคิดดี เขายังหวงยังห่วงคุณลึกๆเงียบๆ แต่ทำอะไรไม่ได้และไม่ทำอะไรด้วย เพราะเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์มันจบไปแล้ว action อะไรตอนนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์ จะเกลียดโกรธกันเพิ่มมากขึ้นเปล่าๆ เขาหรือเธอรู้สถานะดีว่าเราคือคนที่เป็นคนเก่าซึ่งกันและกัน แต่ฉันก็ยังหวงยังห่วงเธออยู่ลึกๆนะ เธอสบายดีไหมเธอทำอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด การที่ดูดวงแล้วพลังงานออกมาว่าแฟนเก่ายังหวงยังห่วงยังคิดถึงไม่ต้องไปหัวร้อนไม่ต้องไปโกรธเขาเออ ถ้าแยกย้ายกันไปแล้วก็แยกไปถือว่าแยกไปแล้ว เออ ต่างคนต่างอยู่เขาหวงเขาห่วงเรา มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดย้ำเลย ถ้าคุณไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้วก็ไม่ต้องไปตอบสนองอะไรไม่ต้องไปติดต่ออะไรก็แค่นี้เออนะ ประมาณนี้นี่คนที่สองคนที่สามคือ คนรักปัจจุบันของคุณถ้ามีเออแฟนปัจจุบันคนรักปัจจุบันคนคบปัจจุบันคนคุยปัจจุบันของคุณถ้ามีถ้ามีกองนี้สุดยอดมากันครบเลยนะคนเก่าคนใหม่คนที่กำลังมาคนปัจจุบันมาครบหมดเขาห่วงเขาหวงคุณเพราะว่าเซนส์ของคนปัจจุบันของคุณที่คุณกำลังคบอยู่ไม่ว่าฐานะไหนก็แล้วแต่เขาก็รู้ดีว่าคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์พอสมควรรวมถึงมีเซนส์บางอย่างที่บอกเขาว่าเออเจ้าแฟนเก่าเจ้าคนเก่าของคุณยังตัดคุณไม่ขาดรวมถึงมีเซนส์ด้วยว่า คุณเองก็มีคนใหม่เข้ามาเกาะแกะเออ บางท่านอาจจะมีคนมาจีบแบบรุกหนักมาจีบแบบต่อหน้าต่อตามาแสดงตัวอยากท้าแข่งอยากมาแย่งเลยแบบนี้เลยเออซึ่งเขาหรือเธอก็เห็นอยู่คาตาแต่ไม่อยากทำอะไรให้เสียมารยาทเพราะถ้าเกิดทำอะไรไม่ดีไม่งามกลัวคุณจะโกรธกลัวคุณจะเสียหน้ากลัวคุณจะไม่พอใจได้เพราะฉะนั้นคนปัจจุบันที่คุณคบอยู่นี่แหละเขาก็หวงห่วงคุณอยู่เงียบๆเช่นกันแต่เขาก็จะวางตัวดีโอ้โหชุลมุนความสัมพันธ์ครั้งนี้อืม เดทมาเตือนอะไร เดทบอกว่าให้คุณวางตัวตามปกติอย่าทำอะไรให้มัน สุดโต่งมากเกินไปหรือน้อยเกินไปอย่าตั้งแง่รังเกียจใครเอออย่าตั้งแง่รังเกียจใครถ้าคบหาใครอยู่ปัจจุบันวางตัวกับเขาตามปกติเขาจะหวงจะห่วงคุณจะหึงบ้างแม้เล็กน้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนคบหากันคนเป็นแฟนกันเป็นเรื่องธรรมดาแม้บางท่านแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วแต่ยังมีเสน่ห์มีคนมาจีบอีกนี่ขอให้มั่นคงกับคู่ของคุณนะครับอย่าวอกแวกอย่าหวั่นไหวเออคุณเป็นคนมีเสน่ห์และถ้าใช้เสน่ห์ในทางที่ผิดหรือหลงไปตาม อารมณ์เนี่ยเหตุการณ์จะเปลี่ยนแปลงได้ไปในทางที่ไม่ดีได้เลยเออระวังเสน่ห์เป็นพิษ นะ ก็ดังกล่าวคนที่หวงและห่วงคุณจะมีสามลักษณะพร้อมๆกันตอนนี้เลยเออคนที่เข้ามาใหม่อยากได้ใจคุณ อ่าคนเก่าที่พ้นไปแล้วแต่ยังห่วงอยู่รวมถึงคนปัจจุบันที่คบอยู่ด้วย ถ้าคุณไม่ได้คบใครปัจจุบันคุณเลิกจากอดีตมาแล้วแม้แต่คนมาจีบก็ไม่มี Lover นี่ผมทายเป็นความหมายที่สองว่าครอบครัวอืม ครอบครัวก็เป็นคนที่รักกันได้คนที่รักกันแบบพี่น้องก็ได้คนที่เคารพนับถือกันได้นี่คือความหมายที่สองถ้าคุณไม่ได้อยู่ในวังวนของความรักแบบเชิงคู่ครองคู่รักดังกล่าวนะครับถ้าคุณโสดสนิทไม่มีใครไม่มีคนเก่าไม่มีคนใหม่ไม่มีคนปัจจุบันตีความ Lover ว่าครอบครัวเป็นห่วงคุณ เพราะว่าคุณกำลังมีอะไรบางอย่างอาจจะมีปัญหาดังกล่าวนะเพราะฉะนั้นคำเตือนก็อย่างที่บอกกันแหละใช้ชีวิตปกติที่สุดอย่าทำอะไรสุดโต่งมากไปน้อยไปแล้วคุณจะผ่านเหตุการณ์ช่วงนี้ไปได้ดวงคนเราไม่ได้ล็อกตายตัวตลอดชีวิตมันมีขึ้นมีลงมีเปลี่ยนแปลงได้ทั้งจากสิ่งที่กำหนดไว้แล้วโชคชะตากำหนดมาและการกระทำส่วนตัวด้วยเออโชคชะตาเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆและไม่อาจบอกได้ว่าจะเปลี่ยนช้าหรือเร็วเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อย การกระทำสำคัญที่สุดวางตัวให้ดีแล้วทุกอย่างจะดำเนินไปด้วยดีเองอย่างน้อยๆก็ขอให้คิดในแง่ดีไว้ว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะครับมีคนห่วงและหวงคุณแวดล้อมเยอะไปหมดดังกล่าวนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อใครกำลังแอบหวงและห่วงคุณอยู่เงียบๆเออใครหวงและห่วงคุณอยู่เงียบๆคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ สิบไม้เท้า Ten of Wands อ่า หกดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวดาบหกดาบนี่มันเรื่องระยะทางการเดินทางการรอคอยก็ได้เออ ห้าเหรียญ Five of Pentacles สองดาบ Two of Swords แล้วก็อ่ะ Justice สบายใจได้แล้ว Justice มามาขยายความกันคุณกองที่สอง อ่าใครกำลังหวงและห่วงคุณอยู่ตอนนี้อย่างเงียบๆนะเน้นว่าอย่างเงียบๆด้วยไม่แสดงออกด้วยเออ คุณกองที่สองเขาหรือเธอหรือหลายคนก็แล้วแต่มีโอกาสเป็นคนที่หนึ่ง เพื่อนร่วมงาน คนที่แบกภาระร่วมกันอยู่เออเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานลูกค้าคู่ค้าหุ้นส่วนได้หมดคนเหล่านี้บางทีนอกจากการร่วมงานแล้วอาจจะมีใจให้คุณนิดๆเออคาดหวังกับคุณหน่อยๆเออเป็นไปได้ที่คุณยังโสดอยู่หรือต่อให้มีแฟนแล้วมีคู่แล้วก็แล้วแต่แต่คนเหล่านี้ในแวดวงการงานของคุณยังมองคุณด้วยสายตาเสน่หามากกว่าเพื่อนร่วมงานนะลองไปสังเกตดูไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับนะไม่สามารถตรงทุกท่านลองไปสังเกตดู จะมีบางคนที่ทำดีกับคุณเป็นพิเศษแสดงความห่วงหาอาทรเป็นพิเศษแต่ว่าก็ยังไม่ได้ action อะไรมากมายเพราะเกรงว่าจะน่าเกลียดจะเกินงามแต่พฤติกรรมคนเรากิริยาคนเราเก็บไม่มิดหรอกอย่างน้อยๆก็ต้องสายตาเออสายตาความห่วงใยการกระทำใดๆที่แสดงออกถึงความเอาใจใส่เกินเพื่อนไปสักหน่อยอะไรแบบนี้นะเกินความเป็นเพื่อนร่วมงานไปสักหน่อยคนลักษณะนี้หนึ่งที่เขาจะห่วงและห่วงคุณอยู่เงียบ คุณมีแนวโน้มที่จะทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยหรือไปอยู่ไกลบ้านต่างบ้านต่างเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองนี่คือต่างจังหวัดก็ได้หรือแม้แต่ไม่ได้ไกลอะไรนักหนาเพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้กลับบ้านไม่ค่อยได้กลับไปเจอพ่อแม่ไม่ค่อยได้กลับไปเจอญาติพี่น้องอะไรแบบนี้อาจจะบ้านไกลก็เลยต้องไปหาคอนโดอยู่ใกล้ที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ และตอนนี้ดูเหมือนคุณจะมีปัญหาการเงินงานหนักไม่พอยังมีปัญหาการเงินไม่ว่าจะใช้จ่ายเกินตัวด้วยตัวเองหรือปัญหาจากค่าใช้จ่ายจำเป็นคุณอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่ป่วยอยู่รักษาตัวอยู่หรือแม้แต่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านที่ป่วยอยู่มีภาระค่าใช้จ่ายที่เลี่ยงไม่ได้เออประมาณนี้นี่ผมอ่านตามหน้าไพ่นะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะ คุณจะต้องใช้การตัดสินใจอย่างหนักหน่วงในการจะทำอะไรสักอย่างมักจะมีตัวเลือกมาให้เลือกเสมอไม่ซ้ายก็ขวาไม่หนึ่งก็สองถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนอะไรแบบนี้คนรอบข้างคุณดังกล่าวจึงรู้สึกห่วงคุณเป็นพิเศษและในบางรายมีความหวงด้วยแอบทั้งห่วงทั้งหวงเพราะอะไรเพราะกลัวคุณจะไปเลือกผิดกลัวคุณเดินทางผิดกลัวคุณไม่เลือกเขาอ่ะอันนี้เอาว่ากันตรงๆตามพลังงานนะถ้าคนที่แอบชอบคุณอยู่เขากลัวคุณจะไม่เลือกเขากลัวคุณจะไปเลือกทางอื่นเลือกคนอื่นนี่ถึงเป็นการแอบหวงแอบห่วงคุณไม่ต้องคิดมาก มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดเออเขาห่วงเขาหวงเราอะดีแล้วตราบใดที่เขายังวางตัวดีกันอยู่ไม่ได้มา action อะไรจนน่าเกลียดไม่ได้มาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจนน่าเกลียดเราก็คบไว้เป็นเพื่อนเป็นอะไรตามปกติใช้ชีวิตตามปกติได้เลยขอให้เชื่อมั่นในศรัทธาในคุณงามความดีที่คุณเคยมีนะไม่ว่าจะบุญเก่าบุญปัจจุบันคุณจะได้สิ่งที่ควรได้ปัญหาจะคลี่คลายเองและในที่สุดความยุติธรรมจะบังเกิดตีความตรงตามหน้าไพ่เลยเออความยุติธรรมจะบังเกิดทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้นแน่นอนไม่ว่าจะช้าจะเร็วบางคนบ่นน้อยใจบอกทำดีไม่เห็นได้ดีเลยรอหน่อยนะครับรอหน่อยบางทีกรรมเก่ามันเยอะกว่าจะใช้กรรมเก่าหมดกว่าจะบุญจะแสดงผลมันก็ช้าบางคนบุญเก่าเขาเยอะเขาก็เห็นผลเร็วกว่าเราอะไรแบบเนี้ยแต่บางคนประมาทบุญเก่าเยอะสุขสบายไปเรื่อยไม่ทำบุญเพิ่มไม่ทำความดีเพิ่มหลงระเริงมัวเมาเดี๋ยวพอกรรมเก่าตามทันตามที่บั้นปลายก็แย่แล้วแต่บุคคลไม่เหมือนกันกรณีของคุณถ้าคุณบอกว่าไม่เห็นสุขสบายสักทีไม่สมหวังสักทีอดทนรอยึดมั่นในความดียึดมั่นในความถูกต้องทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วจะได้ผลดีถ้าเหตุดีผลย่อมดีถ้าเหตุถูกต้องผลก็ต้องได้สิ่งที่ควรได้ประมาณนี้คุณกองที่สองนะคนที่หวงและห่วงคุณอยู่เงียบๆก็ดังกล่าวเน้นไปที่แวดวงคนทำงานเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนในชีวิตประจำวันเออลูกค้าใครก็แล้วแต่ที่ติดต่อข้องเกี่ยวกันบ่อยๆคนลักษณะดังกล่าวมีบางคนหรือหลายคนที่คิดกับคุณเกินเพื่อนและแอบหวงแอบห่วงคุณอยู่ห่วงก็ด้วยหวงก็ด้วยกลัวคุณไม่เลือกเขากลัวคุณไปเลือกคนอื่นกลัวคุณจะเปลี่ยนงานกลัวคุณจะย้ายถิ่นฐานกลัวคุณจะห่างไกลกันอะไรแบบนี้ทั้งห่วงและหวงนะครับคนลักษณะดังกล่าวโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อใครกำลังแอบหวงแอบห่วงคุณอยู่เงียบๆอ้าคุณกองที่สามนะคุณได้ไพ่ ห้าไม้เท้า Five of Wands โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่ต้องกลัว สิบถ้วย Ten of Cups ครอบครัวเด่นมาก The Magician ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ Wheel of Fortune โชคดีแล้ว ทำไมทายดีเดี๋ยวมาขยายความให้อ่าสองเหรียญ Two of Pentacles คุณกองที่สามใครกำลังห่วงและห่วงคุณอยู่เงียบๆตอนนี้อ่าต้องถามก่อนว่า ตอนนี้คุณตกอยู่ในวงล้อมอันธพาลหรือเปล่าเอออยู่ในวงล้อมคนพาลหรือเปล่าอยู่ในดงเสือสิงห์กระทิงแรดหรือเปล่าเออที่พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดีหรืออะไรนะแต่หมายความว่าคุณทำงานเสี่ยงภัยหรือเปล่าทำงานเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลหรือเปล่ากำลังประมูลงานใดๆหรือไม่มีการแข่งขันอุตลุดเลยหรือไม่หรือบางท่านโอเคเป็นนักกีฬาก็ได้อะอะไรก็แล้วแต่ที่มีการแข่งขันน่ะต้องมีคนชนะมีคนแพ้ต้องมีคนได้ผลประโยชน์ต้องมีคนเสียผลประโยชน์อะไรสักอย่างแบบนี้คุณข้องเกี่ยวกับกิจกรรมประเภทนี้อยู่หรือไม่ ธุรกิจการแข่งขันการประมูลงานโปรเจกต์ใดที่ต้องมีการแข่งขันแม้แต่นักกีฬามืออาชีพนักกีฬาอาชีพก็ได้คุณอยู่ในเหตุการณ์ดังนี้หรือเปล่าเออบอกเลยว่า คนที่หวงและห่วงคุณมากคือครอบครัว หนึ่งห่วงแน่ๆเป็นห่วงกลัวกลัวคุณเอาตัวไม่รอดเออกลัวคุณประสบเหตุเภทภัยใดๆหรือกลัวคุณถูกกลั่นแกล้งถูกอิจฉาถูกใส่ร้ายป้ายสีกลัวสารพัดเออห่วงสารพัดนะ ครอบครัวคุณคิดไปไหนต่อไหนแล้วเขาอยากให้คุณเลิกจากไอ้วงจรพวกนี้เออต่อให้ทำเป็นอาชีพหรือเป็นงานสำคัญแค่ไหนแต่ถ้าเป็นไปได้ครอบครัวคุณอยากให้คุณวางมือวางมือจากเรื่องเสี่ยงๆวางมือจากการเกี่ยวข้องกับคนที่วุ่นวายวางมือจากการแข่งขันใดๆ อยากให้คุณมาใช้ชีวิตสงบสุขกับทางบ้านอะไรแบบเนี้ย บางท่านอาจจะมีกิจการที่บ้านพ่อแม่อยากให้มาสานกิจการต่อหรือเปล่าแล้วคุณดื้อไปสู้รบกับสังคมภายนอกอะไรแบบนี้เออออกไปดิ้นรนเองทั้งๆที่ที่บ้านมีกิจการรออยู่หรือเปล่าก็ได้เช่นกัน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความเป็นคนในครอบครัวเขาทั้งห่วงและห่วงคุณอยู่เงียบๆไม่กล้าแสดงออกชัดเจนเพราะเขารู้ดีว่าคุณมีความดื้ออยู่พอสมควรแล้วก็ถ้า action มากไปหรือถึงขั้นห้ามเนี่ยคุณก็จะต่อต้านครอบครัวจึงได้แต่ห่วงคุณอยู่เงียบๆและมีการห่วงด้วยเนื่องจากเขามองว่าไอ้สังคมของคุณเนี่ยมันอาจจะมีคนพาลเข้ามาหลอกลวงหลอกล่อคุณไปในทางที่ไม่ดีเออไม่ว่าจะเป็นแง่ของการใช้ชีวิตส่วนตัวหรือในแง่ความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ ครอบครัวคุณยังไม่อยากให้คุณมีคู่ตอนนี้ยังไม่อยากให้คุณคบใครตอนนี้เรียกว่าพ่อแม่หวงมากเออ กับกับคำถามนี้นะไพ่ชุดนี้กองนี้นะได้แบบเนี้ยครอบครัวคุณหวงคุณมากห่วงคุณมาก เรียกว่าบางท่านอาจจะเป็นคุณหนูได้เลยโตมาแบบคุณหนู ไข่ในหินพ่อแม่ดูแลดีมากยังไม่อยากให้ใครมาพรากไปจากอ้อมอกง่ายๆบางท่านคุณแม่หวงบางท่านคุณพ่อดุหรือทั้งสองท่านเลยเออเป็นได้เอาเป็นว่าใครอย่ามายุ่งลูกฉันอย่ามาแตะลูกฉันฉันรักของฉันอยู่โสดไปก่อนลูกอยู่กับพ่อกับแม่ไปนานๆแบบนี้นะหรือถ้าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วขออนุญาตอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ท่านอื่นที่เลี้ยงดูคุณมาเอาเป็นว่าญาติผู้ใหญ่ที่เลี้ยงดูคุณมาใครก็ได้ปู่ย่าตายายหรือญาติท่านอื่นที่ยังอยู่ก็ได้อะได้หมดเอาเป็นว่าคนในครอบครัวก็แล้วกันเออคนในครอบครัวยังอยากเห็นคุณมีความสุขด้วยตัวเองแล้วก็อยู่กับครอบครัวไปนานๆอย่าเพิ่งแยกออกไปมีครอบครัวใหม่อะไรแบบนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีครูบาอาจารย์อืมที่คุณเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่มองไม่เห็น คุ้มครองคุณอยู่ จะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห่วงห่วงก็คงไม่ใช่อันนี้ต้องตีความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีครอบครัวห่วงห่วงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเออประมาณนี้คุณกองที่สามคุณโชคดีนะ เนี่ยคุณโชคดี คุณค่อนข้างโชคดีคนเราโชคชะตาจะมีขึ้นมีลงหมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอดตามวงจรของเนี่ยกงล้อโชคชะตามันจะหมุนเวียนไปเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวแย่เดี๋ยวราบเรียบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอ่ะช่วงนี้คุณเป็นช่วงขาขึ้นสบายใจได้ ขอเรื่องเดียวอ่ะคำแนะนำจากผมจากใจจริงเลย balance ชีวิตดีๆอย่าทำอะไรโลดโผนอย่าทำอะไรที่ผิดไปจาก กรอบธรรมเนียมมันถูกต้องกติกามารยาทที่ถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่อยู่ในเกมการแข่งขันเนี่ยเออ ยึดความถูกต้องเป็นหลัก ท่านที่ กำลังประมูลงานทำโปรเจกต์แข่งขันใดๆขอให้ยึดความถูกต้องไม่ว่าในที่สุดคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะแพ้หรือชนะความถูกต้องจะคุ้มครองคุณถ้าคุณเป็นนักกีฬาขอให้อยู่ในกติกาอย่างเคร่งครัดอย่าตุกติกขออนุญาตใช้คำว่าอย่าโกงเพราะจะทำให้หมดอนาคตได้เลยนะการแข่งขันสูงมากและถ้าเอาตามความรู้สึกของครอบครัวคุณน่ะเขาอยากให้คุณวางมือจากสิ่งเหล่านี้เอออยากให้คุณวางมือจากการแข่งขันทั้งหลายกลับมาช่วยกิจการที่บ้านหรือไปทำอาชีพอื่นหรือแม้แต่กลับมาอยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวพ่อแม่เลี้ยงเองแบบนี้ก็ได้เออหลายคนบ้านรวยนะทำไปเล่นไปเออบ้านมีตังค์แต่คุณอยากไปเผชิญโชคอยากไปทำตามฝันทำให้คุณต้องตกในวงล้อมของการแข่งขันดังกล่าวเพราะฉะนั้นกองสามนี่ก็ชัดเจนตามหน้าไพ่ว่าคนที่ทั้งห่วงและหวงคุณอยู่คือครอบครัวของคุณนั่นเองไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือคนที่เลี้ยงดูคุณมาใครก็แล้วแต่ที่เป็นครอบครัวโดยกำเนิดของคุณเขาห่วงและหวงคุณมากยังไม่อยากให้คุณแยกย้ายไปสร้างครอบครัวใหม่ยังไม่อยากให้คุณห่างไกลไปไหนนะครับประมาณนี้คุณกองที่สามเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับ